ไลฟ์สดขายของกันนะมื้อนี้ หารายได้เข้าเฮือน ตรงยังวะ ทาลิปสติกกับปากสีแดง งามยังวะ งามบ่ล่ะ เริ่มไลฟ์แล้วล่ะ ขนมาขายมาหมดเลยนี่ ของอยู่เฮือนอยู่ซานสร้างรายได้ เริ่มไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์สดนะคะ ห้องไลฟ์สดสาวอ้อพาช็อปเด้อจ้า มื้อนี้เฮามีสินค้าขนมาในเฮือนของเฮามากมายเลย จะมาขายลดกระหน่ำซัมเซลสะเทือนวงการเลยจ้ามื้อนี้ สินค้าตัวแรกเลยค่ะ เฮาจะต้องเก็บต้องมาขายก็คือตัวนี้นะจ้า ถุงรูปหัวใจงามๆ สีแดงใจวาย หูหิ้วก็ยังสีแดงใจวายนะจ้า นอกจากจะใส่ของได้แล้ว ความพิเศษของมันก็คือ หิ้วได้จ้า หิ้วได้ หิ้วไปไสมาไสก็ได้จ้า นี่จ้า ได้ จากราคาปกติ 299 บาท เฮาบ่ขายนะจ้า เฮาขายเพียง 199 บาทจ้า ผู้ใดสนใจรีบจับจองได้เลยจ้า
ถุงกระดาษซื้อคือสิขายแพงแท้ ภาษาซ้ำนี่ไปหาซื้อไสก็ได้ตั๊ว บ่แม่นด้าม 20 บาทนี่บ่
ว้าย ว้าย อย่ามาเว้าอยู่นี่นะ ฉันรีบไป FC จ้า พอดีกำลังทำการไลฟ์สดอยู่ FC เพิ่นเข้ามา เพิ่นก็เลยมาแซวซื่อๆ เด้อจ้า อ่ะ เฮาไปสินค้าตัวใหม่ได้เด้อจ้า สินค้าตัวใหม่ของเฮานะคะ นี่คือกระจกจ้า กระจก นอกจากจะเป็นกระจกสีชมพูอ่องต้องแล้ว ยังมีคุณสมบัติอีกนะคะ ก็คือ ส่องทางนี้จะเห็นหน้าเฮาผู้จบผู้งามนะคะ แต่ให้เฮ็ดจังซี่นะจ้า มาส่องทางนี้ เฮาก็จะบ่เห็นหยัง ราคาจากปกติอยู่ที่ 199 บาท ขายเพียง 99 บาทจ้า ตัวนี้สนใจลิ้นจับจองเข้ามาได้เด้อจ้า
แหม 99 บาทมันคือแพงแท้ อันนี้น้อยหนึ่ง
ว้าย
เขาขาย 20 บาทถึงตัวซ้ำอีกหนึ่ง
เอฟซีจ้า เอฟซีเขาเจ้ามาเบิ่ง เขาเจ้าก็เลยมาเว้า อย่ามาเว้าแทรกเลยนะ สิไปไสก็ไปเถอะเดี๋ยวนี้ โอ้ย คนขายของอยู่ มาขัดโชคขัดลาภไม่ได้ อ้าว นอกจากนั้นนะมีสินค้าตัวใหม่นะจ้า สินค้าตัวต่อไปจ้า นี่ ติบข้าวจ้า ติบข้าวนอกจากจะมีสายหิ้วแล้ว สะพายแบบนี้นะจ้า จั่งซี้แล้ว ใส่ข้าวก็ได้นะจ้า ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สิใส่เงินก็ได้ ใส่ข้าวก็ได้ ใส่เป็นปีก็บ่เพบ่พังนะจ้า
โอ้ ใส่เงินฮ้อนๆ มันก็ฮ้อนเงินละวะ
ว้าย สิมาเว้าหยังเดี๋ยวนี้ คนกำลังไลฟ์สดขายข้าวอยู่ นี่ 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 มึงสิไปไสก็ไป ติบข้าวจ้า ใส่ข้าวเหนียว ราคาติบข้าวใบนี้จาก 299 บาท โอ้ย ขายเพียง 189 บาท
รีบจับจองเข้ามา เอามา เอามา โอ้ย คนแฮงหิวข้าวอยู่ ติบข้าว โอ้ย
เอาติบข้าวไปหยัง
เอาหิวข้าว สิไปกินข้าว เอามาขาย ข้าว โอ้ย โอ้ย ขายจังใดผู้หนึ่งหิวข้าว โอ้ย
กำลังไลฟ์สดขายของ
โอ้ย บ่ บ่ บ่
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย สิมาขายอีหยังกันติบข้าว ผู้หนึ่งเอาข้าวใส่เต็มหม้อก้อน หิวข้าวเว้ย โอ้ย
เอาไปให้กูขาย
บ่ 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 ไปก่อน
ไลฟ์สดขายของ
ไปละ ไปละ หนีก่อน
โอ้ย ทางนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ กูกำลังไลฟ์สดขายของอยู่ จั่งแม่นบ่ฮู้จักความคัก กูสิเอาหยังล่ะมาขายบาดนี้ โอ้ย ห่างเอ้ย ขัดลาภกูได้ ขายหยังล่ะกูบาดนี้